ชมคารมทุกท่านกันนี้ก็มาอยู่ในช่อง
เล่นกับปอแก้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนึ่งนะหนึ่งนะหนึ่ง
แก้กับปอแก้วเหรอ
ใช่คล้ายกับปอแก้วโอ้ยอย่าเพิ่งพูดเองจะเข้ามาเลยค่ะต่อ โอ้ยจะได้บอกชื่อช่องไหมในวันนี้ โอเควันนี้เราก็ อยู่ในช่อง อาร์ค
เฮ้ยปอแก้วมีช่องด้วยเหรอ
ใช่ปอแก้วมีช่องโอ้ยหยุดพูดได้แล้ว
ปอแก้ว
หยุดพูดได้แล้วเบนเราจะได้แนะนำจะได้พูดชื่อช่องสักที วันนี้ก็อยู่ในช่อง อาร์คขีด SCP ขีดสั้นนั่นเองชื่อช่องอุบาทมาก <laughs> อันนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนจริงๆนะถ้าไอ้นั่นเล่นได้จริงๆต้องไปเล่นในคอมนะเพราะว่าในคอมมันจะดีกว่า อันนี้ผมกำลังเล่นอยู่
เองเล่น Roblox ไหม
ก็เล่นอยู่เดี๋ยว
เล่นแบบนี้ไหมด็อกมีดอะ
แป๊บนึงเรา cast เกมแบบลิฟผีสิงอยู่ เอาเข้ามาไหม เข้ามาไหม
โอเคไปเคลียร์ด้วย
ตอนนี้เดี๋ยวรอก่อนนะครับเพื่อนผมกำลังเข้ามาเบนทำไมชอบเข้าผิด map ตลอดเลย
ฮะ
เองไม่ได้เข้า map เดียว
แบบ ฮะ
เองอยู่ map ไม่ได้ map อยู่ map เดียวกัน <laughs> ทุกคนค่ะโอ้ บาวดี้บาวดี้มาบาวดี้มา
เข้ามาแล้ว ผมเข้ามา แล้วเข้ามาแล้ว
โอเคเข้ามาแล้วเอ้ยคุณครู คุณครูครับผมไม่ได้ทำผิดผมไม่ได้ทำผิดครู คุณครูไม่ได้
เขากำลังไปรอก่อน
ผมไม่ได้ทำผิดครับ
เข้ามารอก่อน
ผมไม่ได้ทำผิดแกขี้ในห้องเรียน ผมไม่ได้ขี้ครับแล้วแกก็เอาขี้มูกป้ายโต๊ะหนังสือเรียนครูผมไม่ได้ทำเหม็น
ถ้ามันตบเร็วขึ้นแสดงว่า วิท
เงี้ย
มันปิดแล้ว
เงี้ยไอ้ลิป
นี่ไง ลิฟปิดแล้ว
เบนแนะนำตัวกับท่านผู้ชมหน่อยอันนี้คือเพื่อนที่จะเข้ามาเล่นเกมกับเรา แต่เล่นได้แค่เกม Roblox นะ Roblox เท่านั้นนะ
อยู่ใสดิเพื่อน
นี่ไงไม่ได้อยู่หน้าประตูนะเฮ้ยฉันอยู่หลังประตู
นี่ไง
<laughs> ฉันอยู่ตรง นี่โอเคนะ
สวัสดี
อันนี้ก็คื
เลือดเหลือส้มแล้วนะ
อ คนที่จะมา cast เกมกับเราเบนพูดดิ กวนแล้วไอ้เบน
โอ้
กวนแล้ว
ว้าวนี่มาตรงนี้มาตรงนี้ พาเข้ามา
เอ้ยมาถึงแล้ว เบนแมปค้าง
เอ็งมาปีศาจมันจะออกมาตรงนี้
มันดึง
ออกมาดิ
ออกไม่ได้
เพื่อนเอ็งติด
ออกลิฟต์ไม่ได้ ออกลิฟต์ไม่ได้ เออ
เออ
โอ้กว่าจะออกลิฟต์ได้
นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาตามเขามาหาเขา เฮ้ยมันมาแล้ววิ่ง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 ประตูตรงเพื่อน
เงี้ย
อยู่ไหน
เงี้ย
อยู่ห้องไหน
ห้องน้ำ ดูไม่ออกเหรอ โอ้เรียก
บอกแล้วเขาลากมันมา
ให้ตัวอ๋อไอเบน ไอเบน
เฮ้ยรีบปิดพอดีเลย
ไอเบน
อ้าวเอ็งไม่ตกแมปหรอ
ไอเบน
ฮะ
โคตรขำเลยไอเบนลากมันเข้ามาทำไม ลากมันเข้ามาทำไม
เอ็งจะลงคลิปตอนไหนเนี่ยจะลงคลิปตอนไหนเนี่ย
ก็ พอแคสเดี๋ยวเองถามไม่ได้ อ๋อหลุดเพื่อนผมหลุดชั่วคราวหลุดสปอนบ๊อบ ไปแล้ว แล้วเราก็จะว้ายตรงนี้นะที่ผมไม่เห็นเพื่อนผมพูดนะทำไมรู้ไหมแต่เพิ่งแป๊บหนึ่งนะ เพื่อนผมหลุด <laughs> เพื่อนผมหลุดคารูม
รู้
ก็ยังเข้าไม่ได้กูรู้เลยหลุด เงี้ย
เอ็งรู้ไหมว่าเมื่อกี้
อะไร
เพื่อนรู้ไหมว่าเมื่อกี้ รู้ไหมมันเป็นเพราะอะไร
ทำไมถึงหลุด ติดบั๊กวันหนึ่ง
เขาแชร์หน้าจอ
อ่ะแชร์หน้าจอแล้วก็หลุดเหรอ บ้า
เพื่อนเล่นอะไรดี
อ่ะ เดี๋ยวนะ
เล่นน็อกพีทไหมน็อกพีท
อ่ะ เดี๋ยวก็
น็อกพีท
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับไป จู บายปีบายบาย